สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำดวงความรักนะคะ ในเดือนมิถุนาของชาวราศีกุมภ์นะคะ ซึ่งเป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักเดือนมิถุนาเนาะ ก็คือคนที่เกิดนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภานะคะ ใครสนใจการ์ดนะคะ สิบสอง ราศีนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะมีถุงผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไพ่ นะคะ อ่าใครสนใจสอบถามได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป สำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์นะจ๊ะ จองคิวได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานนะคะของเขาหน่อย พลังงานของเขานะคะ สิบไม้เท้า Temperance นะคะ แล้วก็เอ่อเจ็ดถ้วย พลังงานตอนนี้เป็นพลังงานที่แบกงานหนักมาก แบกภาระนะคะ ยิ่งใหญ่ กำลังมีการเปลี่ยนแปลง เขาต้องการทำให้ตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ perfect ที่สุด หรือเขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับชีวิตไว้นะคะ เขากำลังจะทำให้สิ่งที่เขาวางแผนนั้นเป็นจริง ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เขายอมเหนื่อยหลายๆ เอ่อ เขายอมเหนื่อยเพื่อที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จ แล้วมันกำลังจะถึงจุดนั้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นจุดที่ทำอะไรหนักมาก เหนื่อยมากนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าทุ่มเททุกๆอย่างเลย แทบจะไม่มีเวลาเลย ภาระเขาเยอะนะคะ ชีวิตของเขามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธนู แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราขอดูพลังงานของคุณหน่อย พลังงานของคุณนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญ อ่า Temperance นะคะ อยู่ใบเดียวกันเลย แล้วก็ Lover พลังงานของคุณนะคะ มันเหมือนการรอคอยนะคะ อะไรบางอย่าง เริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือเริ่มต้นการงาน เริ่มต้นอะไรบางอย่าง ค่อยๆเริ่ม แล้วตอนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะความรักอะค่ะ โดดเด่นมาก คุณอาจจะกำลังรอคอยคำตอบนะคะ เกี่ยวกับความรัก หรือกำลังจะตัดสินใจเลือกนะคะ หรือกำลังรอคอยความรักจากใครสักคนอยู่ คุณก็จะได้รับข่าวดีนะ มีการเปลี่ยนแปลงในความรัก มีโอกาสที่จะสุขสมหวังนะคะ ในตอนนี้ หรือคุณกำลังรอคอยคนรักนะคะ ที่อยู่ไกลกัน แล้วมีการกลับมาก็ได้ คุณกำลังแบบว่าจะเจอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะ จากความรักที่มันแบบ เอ่อ ทีละเล็กทีละน้อยมันจะเริ่มเติบโตขึ้นนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นมาอย่างไรนะคะ เพื่อเช็คว่าเนี่ยใช่เรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะว่าก่อนหน้านี้เรื่องราวของคุณนะคะเป็นอย่างไร ชาวราศีกุม เด็ก เอ่อ เด็กถือไม้เท้าเนาะ เก้าเหรียญ แปดดาบ Emperor เรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่รอคอยนะคะ รอคอยนะคะ แล้วก็มีการมุ่งเน้นที่เรื่องของตัวเองเป็นหลักทุ่มเทกับตัวเองนะคะ ใส่ใจกับตัวเองมากๆนะคะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่รักตัวเองมากๆ แล้วก็มีฟอร์มมีโก้ มีหน้าที่การงานที่ดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มันทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหา เพราะปากแข็งปากหนัก แล้วก็เขาไม่ค่อยง้อกันด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้ดังใจ บางทีเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความหวาน ไม่ค่อยมีเอ่อความโรแมนติก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแบบไม่ค่อยง้อกันนะคะ ไม่ค่อยชอบพูดความรู้สึกจริงๆนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไร แล้วก็อาจจะมีการแบบออกคำสั่งชอบเล่นเกมความรักด้วยก็ได้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นแบบนั้นไหม ถ้าใช่นะคะ เราจะไปต่อกันว่าดวงความรักอะค่ะของชาวราศีกุมในเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะคะ สองไม้เท้าค่ะ Tower ระวังนะ ระวังทะเลาะกันนะคะ Emperor มาอีกแล้ว แล้วก็ King ดาบ ถ้าใครที่อยู่ไกลกันนะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะนัดเจอกันหรือได้เจอกันอย่างกระทันหัน แต่ด้วยความที่มีอีโก้นะคะ มีทิฐิ มีคำพูดที่ไม่ได้ระมัดระวังหรือมีการที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ย เพราะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ควบคุมอำนาจอยู่นะคะ แล้วก็แบบว่าชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะ มันจะทำให้ทะเลาะกันง่ายนะคะ แล้วก็ระวังคำพูดนะ อาจจะเกิดจากเขาก็ได้ที่ชอบพูดจาตรงพูดจารุนแรงหรือมันจะมีคำพูดที่กระทบกระเทือนจิตใจ แต่ถ้าคุณกำลังรอคอยคำตอบอะไรเนี่ย เราว่าเขาจะให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณ ซึ่งมันเป็นไปได้สองแบบคือหนึ่งบอกเลยว่าเลือกคุณหรือไม่เลือกคุณ ถ้าไม่เลือกคุณเนี่ยค่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนแบบ ช็อก แต่เราว่ามันจะผ่านไปผ่านไปได้เนาะ แต่ถ้าเขาเลือกคุณเนี่ย มันจะเหมือนกับว่า คุณจะรู้สึกว่าเหมือนโล่งอะนะคะ มันจะเป็นพลังงานสองอย่าง ซึ่ง ซึ่งคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะ แล้วว่าคุณเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วล่ะว่า เอ่อ คุณควรจะได้ข่าวข่าวแบบไหนเนาะ เพราะสถานการณ์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ช็อกเหมือนกันน่ะ แต่มันอยู่ที่ว่าแต่ละตัวบุคคลน่ะจะเจอเรื่องช็อกที่ดีหรือช็อกที่ไม่ดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ เนื้อคู่ แต่เราว่าส่วนใหญ่นะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับเรื่องช็อกปาฏิหาริย์ที่ดี เพราะว่าคุณกับเขามีแนวโน้มที่จะเป็นเนื้อคู่กันสูงมาก นะคะ แต่ อืม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้ยินคำว่าไม่รักหรือไม่เคยพูดว่ารักนะคะ คุณก็อาจจะเข้าใจว่าเขาไม่รักก็ได้ มันให้เรามาระวังเรื่องของความเข้าใจผิด หรืออย่างที่เราบอกว่าบางทีเขาอาจจะมาบอกกับคุณตรงๆเลยก็ได้ว่าเออเขาไม่เลือกคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราคิดว่ามันไปในเกณฑ์ที่ดีเนาะ ไขสื่อนี่มันอาจจะหมายถึงว่าที่ผ่านมาค่ะ เขาก็อาจจะพยายามหลอกความรู้สึกของตัวเองนะคะ อาจจะต่อต้านคุณก็ได้ เพราะด้วยความมีอีโก้สูงมากๆค่ะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยมันมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กันสูงเนาะ เราก็คิดว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาจะยอมลดอีโก้ของตัวเอง เพื่อที่จะมาเคลียร์ใจ เพื่อที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ จะมาทำเหมือนแบบ ไม่รู้สึกอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันกำลังจะเกิดการสูญเสียแล้วนะคะ แล้วบางคนก็ตีเนียนนะ บางคนทะเลาะกัน ตีเนียนกลับมาง้อกัน แต่ไม่มีคำว่าง้ออะ เหมือนแบบเนียนๆมาอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขา ชื่อเล่นชื่อจริง นามแฝง Facebook ไอ จี กันนะคะ เลขหกค่ะ ตัว N ตัว Z ค่ะ ตัวพอพาน ตัว C ค่ะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ วันอาทิตย์ วันเสาร์นะคะ ธาตุนะคะ จะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีเมษนะคะ เอ่อ โดดเด่นไปที่ราศีเมษเนาะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม นะคะ ประมาณนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังในความรักนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย